สวัสดีค่ะถ่ายต่อจากคลิปที่แล้วเด้อค่ะเด้อ ลาบปลาดุก มันตัดไป
ถ่ายต่อถ่ายแต่นดิ
โทรศัพท์ มันอยากไป บ้านใหม่
มันยังได้ไหมบ่
ใส่ปลาแดกลงไปล้วนเพื่อจะว่าใส่น้ำเด้อค่ะ จะลาบแห้ง จะลาบแห้งจะไม่ใส่น้ำ
ลาบต้องแห้งแล้วไม่ใช่เหรอ ลาบมันไม่ใช่ ไอ้แจ่ว
เตรียมผักก่อนทีนี้ ย่างแล้วก็มา สับ ถ่ายได้3 นาที ตัดไป ไปลบขยงขยะออกก่อน มาถ่ายต่ออีก ใส่ข่าค่ะ อันนี้คือข่า นะคะท่านผู้ชม อันนี้คือ หอมที่เราปลูกไว้เองผักชีต้นหอม ใส่ผักชีต้นหอม ชีต้นหอมใส่ลงไป ที่รัก เดินเข้ามาเอาหยิบมะนาวในตู้เย็นให้หน่อยสิ อ่ะไม่เห็นเขียง
อะไรจ๊ะ
เอามะนาวให้หน่อยลูก <laughs> ตั้งเมื่อกี้ไม่เห็นเขียง ลิ้นชัก ใส่ข่าใส่ผักชีต้นหอม สะระแหน่ไว้โรยหน้า
ลูกเขียวหรือลูกเหลือง
ลูกอะไรก็ได้เอาลูกเหลืองมาใช้ก่อนแล้วกัน
ลูกเหลืองก่อน
ลูกเขียวที่เขาแถมมาแล้ว
ไม่มี มีแต่ลูกดำสองลูก
นี่ นี่
ไม่มีมีแต่ลูกดำสองลูก มีหรือโอ้มีทุกคนมี นี่ทุกคนหยุดจอมเด้เพิ่นว่า
แต่ละมือแต่ละเว้นไปรอ
เฮ็ดตายแต่การจะงานบ่
เอาผักสะเดาก็ไม่ได้
เหลือแต่สิเอาก็ไม่เอาก็เลยมาได้บ่
มันไม่ได้ทำคลิปเนาะ
บอกโอ้ ก็เลยไปเป็นอื่นเช้าตอนแรงบ่
ไม่เอาแล้วไม่มีอะไรกินกับ
แล้วฮะเนี่ยเต็มอยู่มีเบิด
จะลาบอีกเหรอ
สักกระเบือยันเรือโลกมันจะกินหยังล่ะ
ก็ไม่อยาก
โอ้แสดงว่าบุกเกิดอะไรเจอนะเอามากินบ่ได้ก็ย่าอัน หอมหัวเน่าเอาที่มันเน่าที่เอามาใช้มา
พอแล้วมันเน่าแล้วกัน
อันนี้เอาเรามากินตอนนี้คือยังทันอยู่ทำไมนะ แต่ยาแล้วมันต้องป้อนกินแล้วมันเหลือเฟือแล้วนะ
แต่ว่านี่มันพอแล้วไง
บอกเอา ก็เลยเอาลงมาไว้กินอยู่เท่าตอนแรกหมดเลยมา เอากินเน่าที่ว่าป่า ยังคือบุคืนอยู่
ลาบปลาดุก ดุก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  ไม่มีผักกินกับ ฉันมีผักส้มอยู่หรอกว่า ส่งผักเห็ดไว้เมื่อวานนี้มีอยู่ ถอนหมดแล้วผักมันร้อนกิน อ้าวแมว มันร้อนกินหมดเอาไว้ ไม่ได้เอามากินซะ โอ้
น้ำมันเนี่ยมันอีก
โอ้โอ้โอ้
ไปแล้วไปไหนรอดสิ
เก็บของ
ก็จะ เลิกยาตัวเอามากินก็แล้ว
ใส่มะนาวแล้วใส่หอมแล้ว
ตอนนี้ยังกินได้อยู่
ใส่ ชูรส
แซ่บๆทุกคน
ข้าวคั่ว แล้วก็ข้าวคั่วฉัน หมดอีกค่ะ
ใส่ลงไป
ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วพริกป่น เป็นพริกป่น พริกป่นป่นเองเผ็ด
แซ่บ
เผ็ดปัก800,000
เอ้ามึงกินเธอกินนี่ไม่เป็นเหรอ
มันไม่อร่อย
เหรอ
หวาน หวานแล้วก็กินในกินเครื่องเทศกินเหมือนพะโล้นี่ก็ ไม่รู้ทำ
ไม่ใช่ทีนี้มันไปขี้แล้วไม่ใช่เลย
ตอนนี้มันไปขี้แล้วตอนนั้นมันก็ไม่อร่อย
วีเข้าป่าเลยบอก
เออ
นี่เลยเขาว่าของดีราคาถูกเขาว่ารู้ไหมว่ากี่บาทเนี่ย
นะ
จะบาท
30
เหรอ นี่แหละของเน่าดีราคาถูกมีเราที่เจ้าเดียวบ้านเมืองหรือว่าถ้าแกอะไรคุณอ่ะ แค่ซาวเดียวของมาอันนี้นะ
ซาวเดียวฉันก็ไม่ซื้อมันไม่อร่อย
นี่หรอ แม่บอกว่า ซาวหรือซิปคุณนี่ฮะ
ลาบปลาดุก โอ้ยทั้งเอามาส่งก็จะซาวนั่นแหละ
บ้าลาวเลย
สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปเจอกันตอนไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวไปกินแล้วค่ะลาบปลาดุก
ลาวเลยเอามาเองนะของมัน ลาวเลยเอามา